พอจากตรงเคาะต่อจากตรงนี้ไปได้ไหมก็เอาของวางจะได้ส่งต่อเป็นสะพานไปนู่นนะ ผ่านสองคน ต่อลำดับทางด้านนี้นะโยมนะ วันนี้โยมของเราก็พอสมควร นะถึงจะไม่มากเหมือนกับวันจันทร์ที่แล้วแต่วันนี้ก็ถือว่ามากพอสมควร ขออนุโมทนาโยมท่านใดจะมาช่วยต่อเณรน้อยนะต่ออีกสักคนหนึ่งมาเพิ่มแล้วคนหนึ่งคนหนึ่ง ช่วงนี้ฝนก็จะตกดีหน่อยโยม ดูเหมือนว่าตกวันเว้นวันเลยใช่ไหมแต่บ้านโยมจะตกหรือเปล่าไม่ทราบ วัดไตรมิตรในวันเว้นวันตอนนี้ ทุกวันเลยนะ อ๋อเดี๋ยวนี้บิณฑบาตแทบไม่ได้เลยฝั่งธนบุรีวัดนาคนฤมิตร นะ วัดนาคนิมิตร สี่วันติดกันบิณฑบาตไม่ได้เลย นะครับ ไม่เป็นไรนะช่วงนี้ก็รู้ว่าเป็นฤดูฝนถ้าเป็นชาวนาชาวบ้านเขาก็จะดีใจหน่อยหนึ่งข้าวนาชุ่มฉ่ำก็จะ ไถเริ่มไถกันแล้วตอนนี้เพราะว่าเข้าเดือนหกเนี่ยเริ่มไถนา นะบางคนก็เริ่มคราดแล้วรอแต่ว่าจะ หว่านเมล็ดพันธุ์พืชข้าวกล้าลงในนาเป็นลำดับต่อไป นะ เห็นบรรดาญาติโยมเป็นระเบียบเรียบร้อย นู่นเนี่ยต่อแถวยาวไปถึงประตูทางเข้าออกเลย นะมากันเป็นแถวนะส่งกันเป็นตามลำดับ ได้ครบทุกคนจ้ะ ได้ครบทุกคน บรรดาญาติโยมที่มาเป็นแถวนี้ไม่จำเป็นเฉพาะเจาะจงว่าต้องถวายทุกคนนะถ้าใครไม่รีบกลับสะดวกจะถวายสังฆทาน ก็ตามมัธยาศัย ส่วนสังฆทานนั้นพอดี อำนาจเนร เดี๋ยวเนรไปต่อแถวนั่นเลยก็ได้ลูก นะต่อสะพานกับน้องเนรก็หน่อย เนรเนร ไปต่อแถวบอกก็ได้ลูกถ้าไม่รีบกลับ มาช่วยต่อแถวกับพระพเนรช่วยต่อแถว ต่างก็มาวางของกองไว้ นี่แล้วก็เป็นลำดับต้องต่อแถว
ไปอยู่ด้วย
บรรดาญาติบรรดาโยมของเรา สู้อุตสาหะของเต